ใส่เครื่องบินด้วย ครับเดี๋ยวเรา first flight เครื่องบินซู30ให้ลูกค้านะครับ ครับบินนิ่งนะครับ ปล่อยมือได้สบายครับ โอเคโล่ง ผ่านครับ ลำนี้ส่งไปจังหวัดปทุมธานีนะครับ สนใจติดต่อซื้อได้ที่ Facebook 1เครื่องบิน RC กำแพงเพชรนะครับ หรือเข้าไปที่เพจร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชร หรือ Facebook แก้วใจนะครับ เบอร์โทร 0877312283 เบอร์โทรแก้วใจ
0636235966 ค่ะ
ครับ